ไหนอายาไอริสดูอะไรมากกันคะ
ปลายักษ์ค่ะปลายักษ์
อู้ไหนดูปลา
ปลาตัวใหญ่ค่ะ
โอ้โหตัวใหญ่มากโอ้โห
ระวังโทรศัพท์หล่นนะคะ แม่ระวังโทรศัพท์หล่นนะหนูถือให้นะ
ตัวใหญ่มาก ไม่เป็นไรค่ะเดินเลยค่ะ ไหนอายาดูตรงไหนอีก ดูตรงไหนอีกคะ
ค่ะ
ตรงไหนคะ
ที่เราดู
ไหนเอ่ยไหนไหนดูปลา
ปลาปลาตัวใหญ่
ไหน โอ้โหปลาตัวใหญ่เยอะเลย
นี่ค่ะอยู่บ้างสิ
อันนี้ก็จะหือ
เนี่ย ว้าวปลาสีดำ
ไหน
ปลาไงสวยมากเลยตัวใหญ่ด้วย
ไหนชี้ดิตัวใหญ่
ใหญ่
ไปแล้วไปแล้วไปหมดแล
เมื่อปลาตัว้เล็กเต็มเลย
ว
นี่ตัวใหญ่มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วค่ะตัวใหญ่มาอีกแล้วโอ้โห
ค่ะ ไปดูตรงนู้นกันค่ะ
ไหนไหนไปดูมุมไหนมา
เนี่ย อะไรคะ ตรงนู้นสวยมากเลยกันค่ะ คนสิคะ
โอ้โหสวยมาก
ตอนนี้น้ำตกคนวันเลย น้ำตก
เย็นไหมคะเย็นสบายเนาะไม่ร้อนเนาะ
ตรงนี้ปลาน่ารักน่ารักเต็มเลยเดี๋ยวจะด้วยแม่ติดกันนะ
ไปเราวิ่งไปละ
เจอกันแล้ว
เย็นไหมคะ อายา เย็นไหมคะลูก ระวังตกน้ำนะลูก
มีปลาตัวเล็กเต็มเลย
ดื้อแล้วมั้งนี่
แม่
ตรงนี้เย็นมากเลยพี่ด้า
มันละอองน้ำไงแม่
ก็มันเย็นไงตรงนั้นเย็นมากเลยเดินไปดิ
ว้ายนะ
ไปไหนล่ะ ไปดูปลาโอเคแม่เดินตามไป พี่ด้าเมื่อยแล้วนั่ง <laughs> มาดูพี่ด้า ไหนล่ะอายาอยู่ไหนล่ะเอ้ามาดูปลา ดูปลากับน้องเร็ว โอ้โห โอ้โหน้องดีใจน้องเห็นปลา พี่เอลิสมาดูตรงนี้ไหม เออ มานี่มานี่มาดูตรงนี้ไอริส ไอริสไอยามาดูตรงนี้ค่ะ อันนี้เลย
วางมาติดตั้งกันเลย
โอ้โห เยอะมาก
ที่ตอนไหน
ไหนไหนไหน ไม่ยื่นรองเท้าลงไปนะคะเดี๋ยวรองเท้าหล่นนะคะ
อ่ะเดี๋ยวเก็บไม่ได้แล้วเหรอ
ถอดรองเท้าออกก่อนก็ได้ค่ะ
โอเควางสีเท้าเอาที่ไหน ถ้ามันกระโดดมันยับขาเราอะ
กลัวมันงับไหมลูก
ไปไปไป เอ๊ะอะไร
<laughs> ขอโทษค่ะ
อะแม่นขึ้นอะไร
มาละ พี่ไอด้าเดินมาละอ่ะ
ว้าป้า แม่แม่ด้วยนั้นหน่อยได้ไหม
ดูตรงไหนคะ
กินตรงนั้นหน่อยได้ไหมหิวอ่ะก็มีปลา
อ๋ออันนั้นสเวนเซ่นหรืออะไรอะพี่ด้าร้านไอศครีมเหรอ
อาจจะปิดไม่ได้คุณหิวข้าวเนี่ยแม่หิวข้าวกินกัน
กินข้าวเหรอ
ไม่เราไป
ไปกินข้าวเหรอ
หนูอยากไปเล่นทับเล่นก่อนค่อยไปกินอ่ะ
ไปไปกินข้าวกันไม่รู้เขาย้ายไปตรงไหนอาหาร
แล้วป้าสีนะ
ปลาทองอายาปลาทอง
มีนกด้วยนะ เจ้าปลาดำ
<laughs>
คิว
ไป เดินไปหากินข้าวกันทางนู้นทางนู้นทางนู้นพูดทางนู้นค่ะอายาขา ทางนี้ค่ะลูก ไปทานข้าวกันก่อนเดี๋ยวค่อยมาเล่นต่อ กินอะไรกันเนาะ เขาบอกว่าพุ
ร้านรอก่อนได้ไหม
กินยังไม่ได้เนี่ยจะพาไปกินข้าวแล้วค่ะไปเดินเลยค่ะ
แม่ค่อยไปซื้อไอศครีมมันนี้ได้ไหม
ได้ค่ะ
โอเคหนูชอบมากเลย
ทานข้าวกันต่อนู่นไง
ไหนอ่ะ
มาเร็วเร็ว
แม่ไปกินข้าวเสร็จแล้วไปเล่นทำอะไรกันไหม
ได้ ไปกินข้าว ที่โต๊ะ เอาเข้าห้องน้ำกัน ไปทางไหนคะอายาโอ๊ยขอโทษค่ะ ไอริสไอริสจ๋า ถึงแล้วยังถึงโต๊ะกินข้าวหรือยัง อย่าเต้นค่ะมันจะโดนคนอื่นค่ะ
แม่คะหนูมาสั่งอาหารก่อนได้ไหม
ค่ะ จะกินอะไรคะคนสวย โอเค เดี๋ยวสั่งให้ไปไปรอกับย่า
แม่กิน
อายาไปรอกับย่า
แม่ไม่ทำอะไร
แม่ จะสั่งกับข้าวให้หนู
แล้วแม่ถ่ายทำไมอ่ะ แม่ถ่ายทำไมถามเฉยๆแม่ถ่ายทำไม
ถ่ายอายาให้อายาดู
ไปเอาช้อนมาสิ หนูกินสเต็ก
แม่ไปเอาช้อนมาสิ
ก็กินสเต็ก
<laughs> อายากินอะไรข้าวมันไก่
ของย่า
พี่อลิสกินอะไรคะ
ย่าบ่กิน
เอ้ย
อย่าดึงเยอะแต่มันออกไม่รู้
มันอยู่ไหนคะ อายาจะคีบไหมล่ะตุ๊กตาเนี่ย ไอ พี่ไอด้าไปแลกเหรียญสิลูกไป อายามานี่ ไปแล้วไปแล้วเจ๊เจ๊ไปกันหมดแล้วค่ะ ระวังล้มค่ะ อุ๊ยอันนี้น่ารัก ตัวนี้น่ารักมาก ไปแลกตังค์สิลูก นั่นไงนั่นไงที่แลกตังค์ อภิยาซื้อมาให้น้องด้วยค่ะ
แม่หนูหนูมีอยู่ร้อยหนึ่ง
แม่มันมีไหม
มีอยู่สอง เนี่ย
แม่เรา
พี่ดาแลกบัตรอยู่ค่ะต้องรอก่อนนะต้องรอคิวก่อนนะ นานพี่อลิสขึ้นรอแล้ว
ตอนนี้ขึ้นไม่ได้เนี่ย เกิดอย่าง
โอ้โหขึ้นได้ละอายาอยู่ไหน เขาแลกบัตรยังไม่เสร็จเลยนะพี่ดาแลกบัตรยังไม่เสร็จเลยหนูขึ้นแล้วเหรอ
ก็จะเดินจะนั่งรอ
หนูเตรียมตัวรอแล้วใช่ไหม
อ่า นี่ค่ะก่อนเดินได้
รอแป๊บรอแป๊บ
แม่ดูนี่ค่ะ
ค่ะ พี่ด้ากำลังไปซื้อบัตรอยู่นู่นไง เยอะมาก เร็วๆอ้าวน้องอยากขึ้นด้วยแล้ว
อ้าวไม่ได้แล้วไม่ได้เล่นแล้วเล่น
ไหนโชว์ดิสร้อยไปกดมาเมื่อกี้ได้อะไร อุ้ยเป็นเจ้าหญิงเหรอเนี่ย
เป็นผู้หญิงสองคนจับมือกัน
แล้วเอาวางนิ่งๆโอ้โหอ่ะพี่ได้แตะให้น้องหน่อยได้น้องแตะเองไม่ได้ได้น้องแตะเองไม่ได้
วันวัน วันอะไรอ่ะ
อย่าเพิ่งแตะอุ้ย
นะ
มันแตะรอบจำได้ไหมที่ว่าแตะแล้วมันกินไปอย่างเดียวอ่ะ ไอ้ด้าก็ไม่ดูอะไรเลยให้น้อง บ๊ายบาย ในที่สุดก็ได้เล่นนั่งรอตั้งนาน อย่าเพิ่งแตะนะคะ น้องๆก็เล่นมา กัน พี่มันก็ทำงาน คิดหนักมาก <laughs> คิดหนักมากจะหยอดตู้ไหนอ้าวเรามาลุ้นกัน เตรียมตัวแล้วนะ อ่าเตรียมตัวแล้วนะ ลุ้นแล้วนะ ตัวไหนดี อึ๊บ อึ๊บ ไม่ได้ ได้หรือเปล่า <laughs> อ่าหมดสิทธิ์
ทำไมอ่ะ
ไปตัวนู้นไปตัวนู้น นู่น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 
วันนี้ไม่
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ เนี่ยตัวนี้
ได้เหรอ
อ่าพี่ด้าทำงานอีกแล้วครับ โอ้
ได้มันไม่เข้าซอกเนี้ย
โห โอ้โหโอ้โหเข้าซอกไม่ได้ไม่ลุ้นเลยไม่มีลุ้นเลย อ้าวข้ามฝั่งครับข้ามฝั่ง กำลังคิดหนักเลยจะเอาตู้ไหน หมด <laughs> ขี่ไปขี่มารองเท้าหลุดเลย มาหาเจเจกันเจเจอยู่ไหน หายเจเจหาย หาไหนหาดูซิ เจอแล้ว <laughs> ดู <laughs> เออ สู้กัน
ไอ้พี่เร็วๆเลย
อยากเล่นด้วย
บอกพี่ด้าออกสิ พี่ด้าให้ ให้อายาเล่นด้วยหน่อย อายาหมุนเร็วๆ ไอ้ด้าให้น้องหมุนค่ะ อ่ะต่อดิชนะยัง ไอ้ด้าให้น้องจับด้า พี่ไอ้ด้า ร้องไห้แล้วอ้าวเออเอา เออเออ
ร้องอย่าร้องเอานั่งนั่ง
อ้าว
นั่งเล่นเอา
เล่นเกมอะไรกันนี่กระโดด อ้าวเตรียมตัวหรือยัง
น้องกระโดดเลย
เตรียมโดดอ้าวไป เอาน้องทำไมเลื่อนไม่ได้อะคะ ไอ้มาแล้วนั่นไง อาโดด แล้วอายาไม่ทำไม่ได้อ่ะ
ต้องรออลีเล่นก่อนเสร็จก่อนเปล่า โดนกี้เล่นโดนกี้
<laughs> อันนี้อันนี้อันนี้ลงมาให้น้องกระโดดอ่ะเปลี่ยนกัน
มันไม่เห็นจะช้าแล้ว
ก็เดี๋ยวน้องร้องอีกออกมาก่อน เออมันโดดไม่ได้อันนั้นอ่ะอะโดด เอออ่ะ <laughs> อ่ะเร็ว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  เออโดดโอ้โห ขึ้นฟ้าเลย ดูไอยาโดดนะโอ้โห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  โดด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  โดดโอ้ กระโดดแรงๆกระโดดแรงๆ ต่ำ <laughs> ไอริสมาน้องไม่ไหวแล้วไอริสลงมาน้องเหนื่อย ไม่ไม่แพ้ไม่แพ้ไอริสลงมาน้องเหนื่อยแล้วอายาเปลี่ยนเปลี่ยนเจ้เปลี่ยนเจ้อะ ไอ้ด้ามาโดดให้น้อง <laughs>
เราได้ที่สุดท้ายเลยเนี่ยเห็นไหม
ไม่เป็นไรอย่าพูดมาก อ้าวไปแล้วอายาโกโอ้โอ้อายาเร็วๆอายาหมุนหมุนสายอายาสายแรงๆสายแรงๆอลิสาย โอ้อายาสาย <laughs> โอ้ โอ้โหอายาเก่งมาก เร็วๆ พี่ดาพี่ดาช่วยน้องใหญ่เลย ขาน้อง ขาน้องหลุดแล้วมึงอ่ะไม่ดูเลย อย่างเดียว อืม อืมอ่ะสนุกไหมคะอายาเป็นไงไอริส ไอริสเป็นไงบ้าง โอ้โหโอ้โหอายาเร็วมาก speed โอ้ ของอายาก็เยอะโอ้โหโอ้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 ยอายาเก่งสุดยอดเลย อายาเก็บด้วยอายาเก็บโอ้โหเก็บด้วยเก็บ โอ้โห ไอ้ด้า น้องตกเรือ เออ ตกเรือ เกือบจมน้ำ เล่นไปเล่นมาตกเรือเกือบจมน้ำ พาไปไหนต่อจะขี่ม้าหมุนไหม
แล้วจะไปใส่
ไอ้ด้าเมื่อกี้ที่น้องเล่นอ่ะอันลูกบอลหมุนหนูได้ลูกสแตมไหม
ได้
อ่ะเหรอ ไอ้หนุนไปเล่นหนุนไอ้ยาขาขี่บ้านไอศครีมไหม ไอ้ยา บ้านไอศครีม ไม่หนูขี่ไอศครีมก่อนเนี่ยขี่ไหมเนี่ยไอศครีมแม่จะแกะให้แกะให้อะเป้า ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูขี่ไอศครีมก่อนหนูเลือกเอาเอาไอศครีมไหนเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาไหม เอาไหมเนี่ย
แม่เอาบัตรแม่เอาบัตร
แป๊บนึงค่ะ เดินหน้าค่ะเดินหน้าหมุนเดินหน้าด้วย <laughs> ไปแล้วไปไหนเนาะ อายา อ่ะอ่ะเต้นละเต้นละ ชนแล้วค่ะ พี่ไปไหนเนาะพี่พี่หายแล้วเจ๊เจ๊หายแล้ว อ้าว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  โอ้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 นึกว่าจะชนแม่แล้วโอ้โอ้โอ้จะชนแล้ว อายามันจะชนแล้ว อยู่กับพี่ไอด้าค่ะ บัตรพี่เอลิสอยู่กับพี่ไอด้าค่ะ ขี่ไหม พี่เอลิสขี่ไหม <laughs> อายาสนุกไหมคะ โอ้โหโอ้โห นู่นเจ๊เจ๊ก็ไปเดินหาหาของเล่นกัน โอ้ชนเพื่อนนะคะ ระวังชนเพื่อนนะคะลูก <laughs> เล่นอันไหนคะ อันไหน อันไหนคะ มันสนุกเหรอคะลูก ไปทางนู้นค่ะ ระวังชนคนอื่นค่ะ ไปเลย ไปเลย ระวังชนพี่เขาค่ะลูก ขอโทษนะคะ
บัตรแม่เรายืมเติมบัตรเลยจ้า
ค่ะ
ว่าเอาบัตรอันอื่นมาก็ได้โอ้
ไม่เอา
ย เติมห้าสิบบาท ไม่ได้ทำยาก
สนุกมาก ขี่คันที่สองแล้ว ใช่ไหมคะ อายาขี่คันที่สองแล้วใช่ไหมคะ ใช่ไหมคันที่สองแล้วใช่ไหม ใช่หรือเปล่า มันสนุกใช่ไหมคะ ก็เลยขี่อีกใช่ไหมคะ ไปตรงลานกว้างๆเลยก็ได้นะ เออขับออกไปเลย ไป อ่ามาชนเขาแล้ว ออกไปทางนู้น อย่าออกไปทางนี้ดิ อย่าไปชนค่ะ อย่าไปชนค่ะ ออกมาค่ะ อายาสนุกมากอันนี้ <laughs> อายาคะขับไปหาย่านู่นค่ะ ย่ายืนอยู่นู่นนู่นย่า ทางนู้นทางนี้ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ค่ะ อ้าว เล่นกับแม่แล้วเอาโอเค
ทีเดียวได้เลย
อ้าวอีกแล้วเหรอ ตาเอ๋อยู่ไหนเนี่ย อืมอืม นี่ อ้าว
เอ้แม่ห้ามแม่ห้ามแม่ห้ามทำอย่างนี้นะ
แล้ว อ่ะไปให้เจ๊
เย้
เจ๊อยู่ไหน ไม่หาเจ๊ไม่เจอ เจ๊อยู่ทางนี้หรือเปล่าลูกทางนู้นหรือเปล่า นี่ นี่ไงของเราเมื่อกี้แม่ลืมกด เจ๊อยู่นี่ เจ๊เจ๊เจ๊ เจ๊
ให้หนูด้วยพี่ให้หนูด้วย
ไว้กับยาก็ได้ได้ได้
ไอ้ด้าเอาไว้กับย่าก็ได้
เอามาไว้กับยาก็ได้
อันนี้เขาทำยังไงอ่ะ ให้หนูเล่นไม่เป็นไงแม่เล่นไม่เป็นไงเนี่ย หนูไปเล่นยิงบอลดีกว่าดีไหมมา จะไปเล่นอะไรอีกเนาะ โอ้โห เขาทำยังไงอ่ะลูก พอแล้ว พี่ไอด้า อร่อยไหม เอาลูกดูดแรงๆลูกแรงๆเอาอีกลูกเอาอีก
มันขึ้นสมอง
อยากอ้วน
อ้าว อึ๊บ
คือมันได้เลี่ยนดอกก็ได้ลูกขังเดียวกัน
ทำไม
อายาชิมดิอายาชิมดิลูกมันเป็นยังไง
มันมีเยลลี่ข้างล่างด้วย
อร่อยไหมคะ
เดี๋ยวคายกลับเข้ามานะ
เอออร่อยมากเลย อะ
มันมันไม่เป็นน้ำ
วาย
เป็นเยลลี่ข้างล่าง น้ำอยู่ข้างบนข้างล่างเป็นเยลลี่
ขอเอาน้ำให้เอาน้
ให้ได้ให้น้องกินนะลูก
หมดไอ้นี่กินให้หมดเลยมัน
อายาชิมอีกรอบ อาดูด เป็นไงคะ แซ่บเวอร์ไหม รสชาติเป็นยังไง รสชาติเป็นไงคะ
อยากขับไปรถเลย
รสชาติอันนี้มันคือมะม่วงนะคะทำไม ทำไมมันเหมือนสับปะรดคะลูก อันนี้มันมะม่วงหนูเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าคะลูก เออ
ก็เหมือนขับไปรถอ่ะ เดี๋ยวเจ้าน้ำให้ไอ้น้ำมันนี่เลยนะคะ
อร่อยไหม
อร่อยหกเต็มเลยเนี่ย
ดูพี่ไอด้าจัดเต็ม
คุณบอกว่ามันเหมือน มันมันมัน
เป็นไง
เน้นเป็นอย่างไรนะ
ไม่รู้
มันเกล็ดน้ำแข็ง
อร่อยแล้วเดี๋ยวไม่เห็นน่ะ
อร่อยมากเลยเหรอคะ เดี๋ยวกินนี้เสร็จแล้วจะกลับบ้านกันแล้วนะคะ เด็กๆ
โอเคค่ะ
ค่ะ บ๊ายบาย